ความพร้อมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะกับคอนเสิร์ตเกินคิม
เกินคิม
ความพร้อมใกล้เข้ามาทุกที
ใช่
แต่ฉันยังไม่พร้อม
เอา
<laughs> มันตื่นเต้นทุกครั้งอะค่ะที่เวลาในคอนเสิร์ตแล้วก็ เวลามีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นแล้วก็ เวลาที่เราได้เจอใครที่เราไม่เคยเจอ เป็นคือ นี่คือแขกรับเชิญพี่ตูนเป็นแขกรับเชิญที่
อ๋อไม่เคยเจอพี่ตูน
ตั้งแต่ มีคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตอ่ะก็นึกในใจเสมอเลยตอนนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว โอ้โห20ได้ไหม ประมาณสักนั้นละ 10 กว่าปีที่แล้วก็นึกในใจว่าทำไมพี่ชอตเขาไม่เชิญให้เราสักทีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาเชิญให้ทุกครั้งแหละแต่ว่า คิวไม่ได้
อืม
อืม
คิวไม่ได้ตอนจนตรงนี้ก็ มาถึงตรงนี้ก็ได้คิวแล้วส่วนตั๊กเนี่ยก็จะเป็นคนที่เราขาดไม่ได้เรา
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราคุยถูกคอเราคุยเข้าคอกันแล้วเพลงในสไตล์ใกล้ๆกัน
แล้วถ้าไปงานเขาพี่ไม่ว่างก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
ใช่
ตรงเลยใช่
เพราะพี่คิมจะด่าออกรายการเลย ถูกไหม
ใช่
อ่ะพอวันนี้มาซ้อมร่วมกันพี่คิมกับพี่ตูนก่อนเป็นยังไงบ้าง กับการเตรียมพร้อมพี่ตูนค่ะ
ผมตื่นเต้นครับเพราะธรรมดาผมก็จะมีไปร้องเพลงเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆไปด้วยแบบ
อืม ค่ะ
อืม
เราก็จะอุ่นใจ
อืม
กันแบบเราไปไหนมาไหนด้วยกันเรา
อืม
ร้องผิดเพื่อนช่วยสวมอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
มีการรับส่งกันที่เราแต่พอมาเป็นคอนเสิร์ตพี่คิม ซึ่งเป็นเหมือน เราชอบร้องเพลงมากแล้วตอนเด็กๆขอโทษนะตอนเด็ก
<laughs>
ๆเราฟังเพลงพี่คิมแล้วเรารู้สึกว่า เพลง เพราะมากผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงเพราะมากแล้วก็แบบมัน อย่างเพลงที่ทุกคนชอบเนี่ยมันพี่คิมร้องได้ยังไงตอนนั้นอะไรเงี้ยมันเปิดโลกการร้องเพลงมากเลยก็ เลยรู้สึกว่า สองเหตุผลเนี้ยไม่มีเพื่อนแล้วก็ต้องมาร้องกับพี่คิมด้วยมันทำให้ผมเกรงมาก มันทำให้ผมเกรงมากแล้วกลัวทำผิดครับกลัวทำได้ไม่ดี
ค่ะ อืม
แต่ก็พอได้มาซ้อมก็รู้สึก
สบายใจ
สบายใจขึ้นเยอะผ่อนคลายเพราะพี่คิมน่ารัก
ใน part ของพี่ตูนพี่คิมค่ะที่พี่คิมเลือกพี่ตูนมาเพราะว่าอยากร่วมงานมา นานแสนนานแล้วเนาะ
คนทุกคนที่ พี่หน่อยพี่นนท์พี่หน่อย
ค่ะ
เลือกมาคือ show director จะ พี่เลือกใครต้องผ่าน show director ก่อนว่า
อืม
อืม
ที่สุดแล้วเขามองว่าคนไหนที่จะเหมาะเพราะว่าคือ
อืม
พี่หน่อยจะดูโครงรวมการเป็น
อืม
show director ต้องดูภาพรวมที่ใหญ่กว่าการดูแค่ part ดนตรี
ค่ะ
เขาเลือกมาเนี่ยเขาก็คงจะมองเห็นแล้วว่า ทุกคนมีความเป็นสไตล์ที่เด่นชัดในแต่ละแบบเวลามันเอามา blend รวมกัน เราเป็นคนที่ไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเท่าไหร่มีอยู่นิดเดียวแล้วเราชอบจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ชอบที่จะร้องเพลงคนอื่นแล้วชอบที่จะทำงานร่วมกับคนนั้นคนนี้ คือคนที่มาแล้วอ่ะเราต้องเปลี่ยนสีเขาไม่ได้ ดี
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนสีเขาไม่ได้แต่เราเหมือนกับเราแค่ เป็นแบบ เป็นน้ำที่อยู่รอบๆอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เรารู้สึกว่าพอเราได้ใกล้เขาที่สุดในจุดนั้นในการร้องเพลงเหมือนกันเวลาร้องกับพี่ตูน ยืนร้องก็ไม่กล้ามองหน้าเขาจะนึกในใจว่ามึงดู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 มึงต้องตายตาหลับหรือตาเหลือกมึงดูมึงดูมึงดูขนาดแบบ ตะกี้นี้ที่ทุกคนนั่งฟัง เราก็เลยนึกในใจว่า เราต้องมีแต้มบุญแค่ไหนวะ
อื
ถึงจะไปนั่งฟังเขาดูร้องจริงๆเพราะว่า
ม
เวลาพี่ตูนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่หรือขึ้นคอนเสิร์ตตรงไหนก็แล้วแต่คนมันจะเยอะมากเราไม่วันที่3 ก้าว ถึงตัวเขาหรือได้มองหน้าเขาอยู่ใกล้ๆอยู่ในห้องเล็กๆแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความเป็นมันเป็นจะมีความรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
คนที่ร้องเพลงเก่งๆอ่ะ แล้วมีสไตล์เป็นของตัวเองในระดับแบบ ตัวที่เป็นที่จดจำของบ้านเราอ่ะอยู่ในถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยถ้าเกิดเวลามันผ่านไปคนเหล่านี้ เขาจะมีออร่าบางอย่างมีบางสิ่งบางอย่างที่สะกดเอาไว้เรายืนร้องเรายังนึกในใจ แม้กระทั่งช่วงของลมหายใจของเขาเพราะว่าพี่จะเป็นคนที่ฟังลมหายใจของคนเวลาเขาหายใจฮึบ
ค่ะ
แล้วบอก จังหวะการหายใจเขาก็ไม่เหมือนพวกเราเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งการถอนหายใจของเขาในแต่ละช่องแต่ละช่วงมันคือการแบบ เหมือนควันธูปแบบปักปุ๊บธูปกระจายไปเงี้ยเราจะรับรู้แต่ละคนจะรับรู้ควันธูปนั้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนก็แบบโอ้โหถึงขั้นสำลักเพราะว่า มันมีความสุขมากบางคนก็จะอินพาเราไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแต่พี่ไม่ได้เป็นคนสันทัดเพลงร็อก พอเข้ามาพอเขายืนปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่า เฮ้ยจริงๆแล้วทุกอย่างที่มีอยู่ก็คืออารมณ์ล้วนๆเขาสไตล์นี้ก็จริงแต่เวลาอารมณ์ของความเป็นร็อกเขามันลึกมากเลยเราคิดว่า ดีว่าของเรามันลึกแล้วอ่ะ เขาไปเร็วมากอ่ะคือแบบเริ่มปุ๊บ พี่เป็นคนที่ฟังเพลงกว่าจะเข้านะบางทีร้องไป 2-3 ประโยคยังไม่เข้าเลยยังไม่รู้เข้าฮุกถึงจะรู้สึกแต่เขาอ่ะ
เขามาก่อนแล้ว
มาละ
เขาไปแล้วอะอยากถามว่าเขาใช้ตัวไหน
เฮ้ย
แล้ว ก็ กี่เท่าไหร่
เฮ้ย
คือแบบมันดิ่งเร็วมากคือพี่ตูนถ้าใครได้มีแบบต้องบอกพี่แบบ ต้องใช้ปัญญาทั้งหมดที่จะมีอ่ะที่จะได้ทำงานกับเขาแล้วแบบ เวลาเขาดิ่งอ่ะ มันโคตรดิ่งแบบ เฮ้ยทำไมเขาดิ่งเร็วขนาดนั้นเขาอยู่ตรงไหนเขาก็ดิ่งเร็ว ซึ่งมันจะทำให้เราแบบ มันพาเหมือนเขาพาเราไปด้วยพี่จะเป็นรู้สึกว่าเวลาการร้องเพลงกับพี่ตูนเหมือนเราเป็นเหาฉลาม
พาเราไปอืม
ไม่ว่าฉลามไปตรงไหนเคยเห็นเหาฉลามมันอยู่
อืม
ข้างๆท้องเขาอะอยู่แถวๆเนี้ยแล้วมันก็จะตามเขาไปซึ่งมันจะทำให้เราไปท่
สันจะเปรียบ
ฉันจะเปรียบ
องโลกอีกแบบนึงแล้ว
เอาที่แบบกูเคยเห็นมั่งก็ไม่ได้
พลังของเขาในการร้องหนึ่งเพลงเวลาเขา blend กับคนอื่นเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเปิดให้เรา
อืม
เข้าไปอยู่ข้างใน
ค่ะ
เราไม่มีทางเข้าไปหาคนเหล่านี้ได้ถ้าเขาไม่เปิดแต่พี่ตูนจะเปิดเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปข้างใน
อืม
เราก็เป็นเหาฉลามเราสามารถจะเกาะเข้าไปได้แล้ว
ไม่
ทุกคนจะได้เห็นแบบว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มาฟังคอนเสิร์ตนี้เหมือนแบบ
เชิญพี่ตอนนี้พี่อยากเห็น
อยากดูข่าวเธอเรา
เอออยากดูจริง
อยากดูข่าวเธอเรา
เหมือนเราได้แบบลงไปในใต้ทะเลลึกๆในส่วนที่เราไม่ค่อยได้ไปแล้ว ก็มันจะไม่เป็นสีที่เป็นสีใดสีหนึ่ง
ค่ะ พี่ตูนดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ปลาบปลื้มนะคะ
ก็รู้สึก เหมือนเรา รับไว้แต่ว่าก็รับไว้แบบ
เขิน
เกรงใจเขินๆครับเพราะว่า แต่ก็ดีใจครับที่พี่คิมรู้สึกว่า
อืม ชื่นชม
ชื่นชมแล้วก็ให้เกียรติ
ค่ะ
ผมมากขนาดนี้ครับรวมถึงพี่ตั๊กด้วยครับ ก็ จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับจะทำให้ดีที่สุดไม่
อืม
คือผมมันจะเป็นสิงสนามซ้อม
สิ่งสนามซ้อม
สิ่งสลับสอง
สิงสนามซ้อมก็คือซ้อมดีแบบอินแต่พอไปเจอคนนะ20
ค่ะ
ปีแล้วสำหรับบอดี้สแลม 21เข้าปีที่21ก็ยังแบบสั่นอยู่ครับ
ค่ะ อืม
ก็ยังสั่นก็ยังมีความรู้สึกประหม่าอยู่
ค่ะ
ก็สัญญาว่าในวันจริงจะ เป็นสิงสนามจริงให้ได้แล้ว
อืม
ก็ทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้พี่เสียโชว์นี้
อืมพอพี่ตูนคือเกินคาดที่พี่คิมเลือกให้มา
เพราะผม
ใช่แล้ว
ถูกไหมคะ
ช็อตที่เราดีใจที่สุดคือเรายืนข้างหลังเขาแล้ว การภาพที่นักร้องชอบมากๆอย่างหนึ่งเนี่ยของนักร้องทั่วไปคือการยืนอยู่ข้างหลังนักร้องคนนั้นแล้วดูข้างหลังเขา
อืม
มือเขาอยู่นี้
อ๋อ อืม
มันเป็นมือที่แบบ มันเป็นมือที่ไม่มีใครทำท่าอย่างนี้ได้ไม่ว่าคนนั้นจะทำยังไงก็
อืม
อืม
ช่างแต่แบบแป๊บเดียวสักพักเขายืนเฉยๆแล้วเขาก็เอามือไพล่หลังตรงนี้แหละเป็นภาพที่หนึ่งภาพที่ควรบันทึกไว้สำหรับนักร้องอย่างพี่ที่ก่อนตายหนึ่งภาพแชะ
เออ
อยู่ในหัวพี่แล้วว่าฉันได้เห็นมือเนี้ยจากข้างหลังเขาไปแล้ว
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่ตูนป่ะที่แบบมาคนเดียวโดยไม่มีเพื่อนอ่ะ
จริงๆก็ไป หลายคอนเสิร์ตครับที่ไปแจมแต่ก็
อืม
จะไม่ได้ เดี๋ยวจะโชว์บอกสคริปต์กันไปเนาะ
กด spoil
ใช่ใช่ใช่
กด spoil
แต่เราไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่จะครับ
เออส่วนใหญ่จะเห็นพี่ตูนไปกับเพื่อนเนาะไป
ไป
อืม
วงอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนแล้วก็ รับรองว่า ก็จะเป็นสิ่งถึงไปแจมกับหลายๆคนนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ น่าจะ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็
อืมก็นั่นไม่ค่อยได้เห็น ใช่
ได้เห็นกันครับ
มาฟังเกินลีลาบ้างค่ะ เกินยังไงครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่คิม กับพี่ตั๊ก
แล้วด้วยความสนิทกันเป็นนักร้องสายประกวดด้วยกัน เป็นคนร้องเพลงด้วย พูดคุยสนุกสนานเฮฮาบ้าบอมันก็รู้สึกว่า
อืม
นี่แหละคือความเป็นกันเองในหมู่พวกเราแม้กระทั่งพี่ตูนก็เป็นกันเองนะเพราะ
ค่ะ
อืม
คุยกับพี่ตูนจริงๆแล้ว เขาเป็นกันเองเขาบอกว่าพี่ตูนพูดแบบพูดเบาไม่พูดเบาพี่ตูนก็พูดปกติ
อืม
เราแค่ไม่เห็นจุดนั้นของเขาเราแค่ไม่ได้เข้าไปใกล้เขาขนาดนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกันเราก็
อืม
เป็นสายที่จะทำให้คนดูใน part เนี่ยจะเป็น part ที่ทำให้คนดูรู้สึกว่า เหมือนคนดูแอบฟังคนข้างบ้านเขาคุยกัน มันมีความรู้สึกเหมือนข้างบ้านมันคุยกันแล้วเราก็ไป
อืม
มุงอยู่ใกล้ๆแล้วก็ฟัง
ครับ
เราจะคุยกับคนดูเหมือนแบบเขาเป็นเพื่อนบ้านเราเป็นญาติเรา
อืม ครับพี่ตั๊กเป็นไงบ้างเตรียมตัวไปยังไงบ้างสำหรับคอนเสิร์ตของพี่คิมกับการมาร่วมงานกับพี่คิมวันนี้
นะ ก็พี่อยากให้ทุกคนแบบว่าเหมือนชื่อคอนเสิร์ตเกินคาดคือไม่เตรียมเหี้ยอะไรไปเลย
โอ้
แบบไม่ต้องมีสคริปต์เลย
ไม่ต้องมีสคริปต์เลยเหรอสคริปต์ไม่ต้องเขียนอะไรเลย
อุตส่าห์ปั้นมาซะดีตอบงี้เลยเหรอ
อยาก อ๋อเหรอ
ก็ถามว่ามันจะร้องเพลงอะไรมันยังบอก ไม่รู้
นี่เลือกเพลงที่จะร้องหรือยังเนี่ย
คิดมา
ยังเลยที่สุด
แล้วตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริง7 วันแล้วอีนี่
พี่อยากให้ทุกคนไปแล้วเกินคาด
อ๋อ เป็นเซอร์ไพรส์
ใช่ครับ เซอร์ไพรส์ลูกเซอร์ไพรส์
โอเค
แล้วจะเนี่ยจะทำให้ขนาดถ้าทำอย่างเงี้ยคือทำให้กูอาย
อ่ะ
ถ้าเขาเกินคาดจริงคือตายคาเวทีเนี่ยเกินคาด
ก็พี่ก็บอกกับพี่บอกเฮ้ยพี่คิมหนูชอบชื่อคอนเสิร์ตพี่มากเลยเกินคิมเกินคาดเกินคุ้มอะไรเงี้ยแต่เกินงบหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ
ค่ะ
บอกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไอ้คำนี้คำว่าเกินเกินเกินอะไรเงี้ยอาจจะเกินอะไรจากพี่ไปเกินอะไรจากพี่คิมไปอะไรเงี้ยเกินอะไรจากพี่ตูนมันนะอาจจะให้พี่ตูนอาจจะเป็นตัวก๊อปปี้มาใครจะรู้
อืม
<laughs> ไม่รู้แต่วันนั้นพี่อยากให้มันสมชื่อคอนเสิร์ต
มันเกินแน่นอน
อะไรอย่างนั้นนะลูกจ๋าอะไรเงี้ย
อืม แล้ววันนี้แม่จะโชว์ให้พวกหนูดูไหม
อ่ะวันนี้เหรอ
เออ
อ้าวแล้ววันนั้นไม่ไปไง
<laughs>
เร็วมากไวมาก
รู้สึกยังไงบ้างที่ พี่คิมเลือกเราเป็นหนึ่งใน
ไม่พี่กับพี่คิมอ่ะพี่ตั๊กอ่ะ อยู่กับพี่คิมตั้งแต่พี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะ เอาจริงๆ
มันนานมากนะ
ตั้งแต่พี่ไม่มีผัวเลยเอาจริงๆใช่อยู่ด้วยกันมานะอยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยลำบากลำบนด้วยกันผจญชีวิตอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยปรับทุกข์
เออ ค่ะ อืม
ปรับสุขอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยจนแบบมองตามองหน้ามันรู้ใจมันรู้นิสัยรู้อะไรกันมันหมดแล้วว่าอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คิดไม่ถึงว่าวันนึงอะไรเงี้ยเราจะได้มายืนบนเวทีแห่งเนี้ยแล้วก็แบบ
อืม
มาเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่เขาอะไรเงี้ย
อืม
คิดไม่ถึงอะไรคราวที่แล้วมึงก็ขึ้น
เอา
ไม่ใช่คิดไม่ถึงว่าเราจะมายืนบนเวทีแบบนี้ไง
เออ
เวทีแบบนี้คือ
เวทีที่มันเป็นแบบว่า
Impact อะไรใหญ่ๆเพราะปกติเราไปพารากอนกัน
อะไรเงี้ย แล้วแต่ถ้าอิมแพคด้วย
ทำหน้า
ใช่ก็ดีใจอะค่ะที่แบบว่าเอ้ยมาอยู่เคียงข้างพี่สาวจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ พี่คิมบอกแฟนๆหน่อยว่า
ยังมีคนอื่นอีกยังมีคนอื่นอีกนะคะมีแจ๊ดนะคะแล้ว
แขกรับเชิญด้วยใช่
อาจ้ะ
อ่า
ก็มีจ๊ะ
จ้ะ
ซึ่งแต่ละคนก็เกินคาดอ่ะ
เกินจริง
ถ้ารู้ว่าพี่หน่อย show director เขาเตรียมอะไรไว้ให้เราก็นั่งนึกในใจ พี่หน่อยนึกได้ไงวะ เอาอะไรที่ไหนมานึกแบบเนี้ยเพราะเรานึกไม่ออกว่า ทำยังไงให้แจ๊ดบิดไปอีกข้างหนึ่ง
อืม
คนเห็นแจ๊ดทำให้หัวเราะอยู่ตลอดคราวนี้แจ๊ดจะทำอะไร
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดแจ๊ดทำให้หัวเราะเป็นเรื่องปกติ
อืม
เป็นเรื่องปกติแจ๊ดทำให้หัวเราะแล้วแจ๊ดจะต้องทำอะไรอีก
อืม
ที่จะเกินคาดเขาคิดไว้เรียบร้อยแล้วเราเห็นเลยว่าเฮ้ยพี่หน่อย
อืม
วันๆไม่หลับไม่นอนเงาหัวไปเลยขนาดนั้นพี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จ๊ะก็จะเป็นอะไรที่แบบคือถ้าจ๊ะมาต้องสนุกอะแค่กลัวอีนี่จะเมาก่อนที่ จะร้องแค่นี้เองอะแค่นี้เองแล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกตั้งแต่เริ่มเลย
อืม
คือคนส่วนใหญ่ชอบมองว่าเพลงเร็ว จะไปอยู่ท้ายๆไม่จริงอยู่นี่มีเพลงเร็วครึ่งนึงเพลงช้าครึ่งนึงอ่ะ
อืม
มันเร็วครึ่งช้าครึ่งจนเรามองว่า นี่ทำเป็นเพลงโจ๊กไปเลยอ่ะเป็นคอนเสิร์ตแบบสนุกสนุกไปเลยเถิดเทิงไปเลยแล้วก็เกรงใจพี่ตูนเขาเพราะว่าพี่ตูนเข้ามาโยกหัวเอา
อืม ใช่ พี่ตูน เออ
อืม
พวกเราก็สะบัดไปเรื่อยๆ ก็พอยิ่งมันใกล้เข้าไปแล้วเราก็จะยิ่งรู้สึกว่า อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆอยากให้รู้ว่า ทั้งหมดเนี้ยมันจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่ได้ยินเสียงกรี๊ด
อืม
และไม่ได้เห็นแววตาของทุกๆคนถ้าทุกคน รวมกันไปแล้วไม่ได้มัน ทุกคอนเสิร์ตจะต้องอบอวลไปด้วยความรักความคิดถึงกันมันถึงจะรู้สึกว่ามันสนุกมันจะไปด้วยกันมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ ต้องบอกเกินจริงๆคือได้ทำสิ่งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หน่อยขอบคุณ World Artist Thailand นะคะที่เป็น ค่ายแบบค่ายน้องใหม่ที่จัดคอนเสิร์ตอย่างนี้แต่ว่าเป็นค่ายน้องใหม่ที่มีคนมากประสบการณ์ไปอยู่ในนั้นอย่างพี่หน่อยอย่างเงี้ยก็จะทำให้คอนเสิร์ตนี้ถ้าไปปุ๊บแล้วจะบอกว่า ขอให้ลืมคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเจนนิเฟอร์คิมก่อน แล้ว ลืมตาใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนที่โน้ตตัวแรกของ Overture หรือโหมโรงเกิดขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกว่า ว่ะมันเกินจริงๆ
แม่ค่ะพูดถึง Music Director คอนเสิร์ตนี้หน่อยค่ะแม่
Music Director นะคะก็จะเป็น3คนก็จะมี4เนี่ย อุ้ยจริงๆเราใช้เยอะมากเราใช้ Music Director คือ Music หลักเนี่ย Music Director หลักเนี่ยก็จะเป็นพี่บีกับพี่บีกับพี่โซ่ ETC พี่หนึ่งก็จะมาควบคุมการร้อง1 ETC คือ B โซ่1 3คนนี้ก็จะดูโดยรวมภาพรวมแล้วก็มันจะมีหลายๆก้อนที่ต้องโยนให้คนอื่นทำก้อนที่มันเป็นแบบว่าความยิ่งใหญ่แบบซิมโฟนีออเคสตราใหญ่ยิ่งอะไรเงี้ยแล้วเป็นร็อกเป็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นฟรอง เป็นมือเปียโนชาวฝรั่งเศสที่ทำงานกับพี่มาเป็น10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ อีกก้อนหนึ่งที่จะเป็นก้อนเพลงสนุกสนานเนี่ยก็จะเป็น อาจารย์จิ๊บมือเบสของพี่ที่แบบเขาเข้าใจในส่วนนี้ดีๆคือมันเป็นการแบ่งงาน มันเราจะไม่กักไว้นะไม่งั้นมันจะได้ลายเซ็นเดียวมันเหมือน ถ้าใช้เชฟคนเดียว รสชาติมันก็จะทรงนี้แหละ
อืม
สไตล์นี้แหละ แต่ถ้าใช้เชฟ head chef แต่หลายๆคนหลายๆคน
อืม
แล้วถูกควบคุมด้วยแบบ master chef อีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันให้สีแตกต่างกันอยากให้ไปดูจริง ๆ ว่า มันเป็นสีที่แตกต่างกันจริง ๆ แล้วก็ มันสมศักดิ์ศรีของที่พี่ตูนเคยบอกว่า Impact Arena เมืองทองธานีเป็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์มันสมศักดิ์ศรีสำหรับ
อืมอืม
การที่แบบความถดทงในระดับกว้างๆใหญ่
อืม
ๆ ขนาดนั้นค่ะก็อยากให้ไปดูกันนะคะ ก็ยังซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ แต่จะเหลือส่งฟันหลอหลอหน่อย
ไหน โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ
ขอบคุณพี่ทุกคนน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ทุกท่านสามคน